ตอนที่สามร้อยห้าสิบสามแย่งโครงการ ผู้ใหญ่สนุกสนานกับมื้ออาหารเด็กๆสนุกกับการกิน เนื่องจากว่าเธอตั้งท้องลูกคนที่สองหลินเจียอินจึงแพ้ท้องจนเริ่มเบื่ออาหารมาระยะหนึ่งแล้วแต่เมื่อเธอได้มากินหม้อไฟเธอก็ใช้ตะเกียบคีบนู่นคีบนี่กินไม่หยุด หม้อไฟนี้อร่อยจริงๆกินได้ไม่เบื่อเลย เธออดไม่ได้ที่จะชื่นชมออกมา หลิวอี้ถิงพูดว่าลูกกำลังท้องกำลังไส้แต่ยังกินอาหารรสจัดขนาดนี้ลูกทนได้อย่างไร ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรหลินเจียอินพูดขณะลวกเนื้อแกะไปด้วยตอนนี้หนูกินอาหารรสเผ็ดได้แล้วในอนาคตลูกของหนูจะได้กินอาหารรสเผ็ดได้ หลิวอี้ถิงยิ้มกว้างนี่ลูกสาวของเธอใช้ตันกะอะไรหนอ ทว่าหวังซี่จวีกลับรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยกินเปรี้ยวได้ลูกชายกินเผ็ดได้ลูกสาวตั้งแต่ตั้งครรภ์ลูกสะใภ้ของเธอก็ชอบกินอาหารรสจัดมาตลอด แบบนี้ลูกในท้องของเธอต้องเป็นลูกสาวแน่ๆ แต่เธออยากได้หลานชาย เมื่อนึกถึงวันที่หลินเจียอินเพิ่งรู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองก็สังเกตได้ว่าลูกสะใภ้ของเธอชอบกินหัวไชเท้าหั่นฝอยดงเป็นพิเศษ เห็นได้ชัดว่าเธอชอบกินอาหารรสเปรี้ยวมาก่อนทำไมจู่ๆวันนี้ถึงชอบกินอาหารรสเผ็ดล่ะ ยิ่งหวังซี่จวีคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งหดหู่มากขึ้นเท่านั้นจู่ๆหม้อไฟที่เธอคิดว่าอร่อยก็ไม่อร่อยขึ้นมาเสียดื้อ ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีแขกจำนวนมากมาที่บ้านและมีผู้นำคนสำคัญยังอยู่ที่นี่อีกหลายคน เธอจึงไม่สามารถถามหลินเจียอินออกมาตามตรงได้เธอทำได้เพียงตัดสินใจอย่างลับๆและจะลองทำอาหารรสเปรี้ยวในวันพรุ่งนี้เพื่อดูว่าลูกสะใภ้ของเธอจะชอบไหม ทางด้านเจียงเสี่ยวไปเขากินหม้อไฟกับหลินต้ากัวและอธิบายวัฒนธรรมการกินหม้อไฟให้หลินต้ากัวฟัง วัตถุดิบมีความสำคัญมาก เมื่อกินหม้อไฟเสฉวนวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ได้แก่ผ้าขี้ริ้วไส้เป็ดเห็ดออรินกิและถั่วงอกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องกินคู่กัน ซึ่งหม้อไฟที่ผมทำวันนี้เป็นน้ำซุปแบบต้นตำรับที่เป็นซุปสีแดงและซุปน้ำใสที่ไม่เผ็ด ยังมีหม้อไฟประเภทหนึ่งที่เรียกว่าหม้อไฟหยวนหยางหม้อขนาดใหญ่ด้านนอกใช้ต้มซุปแดงรสเผ็ดและหม้อเล็กด้านในใช้ต้มซุปใสซึ่งสามารถตอบสนองผู้ที่ไม่ชอบอาหารรสเผ็ดและผู้ที่กินอาหารเผ็ดให้นั่งกินด้วยกันได้ แน่นอนว่าผมชอบอาหารรสเผ็ดการรับประกินหม้อไฟในฤดูร้อนสบายกว่าการกินหม้อไฟในฤดูหนาวเพราะอาหารรสเผ็ดช่วยขับเหงื่อทำให้ไม่ป่วยง่าย ในวันที่อากาศร้อนการกินหม้อไฟและดื่มเบียร์เย็นๆสักแก้วจะทำให้รู้สึกโล่งจมูกมันสบายจริงๆผู้คนที่ร่วมกินอาหารต่างก็หันมาสนใจคำพูดของเจียงเสี่ยวไปมากขึ้นทุกคนไม่คาดคิดว่าการกินหม้อไฟจะมีหลายเรื่องให้ใส่ใจขนาดนี้และนี่ก็เผยให้เห็นถึงวัฒนธรรมหม้อไฟอย่างที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ต่อไปทุกคนจะทำงานให้หนักเพื่อพาเงินมากินอาหารที่พวกเขาชอบ เจียงเสี่ยวไปหันไปบอกโต๊ะทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขาน้ำจิ้มจะหมดแล้วเดี๋ยวไม่อร่อยเอานะไปที่โต๊ะเครื่องปรุงแล้วปรุงน้ำจิ้มเพิ่มสิจะปรุงรสชาติอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการได้เลย จากนั้นทุกคนก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาสามารถปรุงน้ำจิ้มให้ออกมามีรสชาติที่ตัวเองชอบได้ ดังนั้นพวกเขาจึงลุกขึ้นไปที่โต๊ะเครื่องปรุงและเริ่มใส่เครื่องปรุงที่ตนเองชอบลงในชามน้ำจิ้ม ขณะที่ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงเจียงเสี่ยวไปก็เปิดไฟในสวนหลังบ้านหลอดไฟขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สี่ดวงที่ส่องเข้ามาทำให้สนามหลังบ้านสว่างไสวราวกับกลางวันสายลมยามเย็นพัดเข้ามาทุกคนกำลังกินหม้อไฟอย่างมีชีวิตชีวาเป็นประสบการณ์ที่พวกเขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน หลินต้ากัวและเจียงเสี่ยวไปจิบเหล้าไปด้วยแล้วพูดว่าเธอบอกว่าหม้อไฟนี้สามารถทำเป็นหม้อไฟแบบแยกน้ำซุปได้ถ้าทำแบบนั้นได้จริงๆมันจะเยี่ยมมากสามารถเปิดร้านหม้อไฟได้ทั่วประเทศเลย รองนายกเทศมนตรีจางพยักหน้าและกล่าวว่าท่านผู้นำคุณเองก็หัวการตลาดเหมือนกันนะครับหม้อไฟนี้ไม่เหมือนกับกุ้งอบน้ำมันกุ้งอบน้ำมันขายได้เพียงครึ่งปีเท่านั้นและยังเปิดร้านได้แค่ในพื้นที่ที่มีกุ้งเท่านั้นซึ่งข้อจำกัดค่อนข้างมีเยอะ แต่ร้านหม้อไฟนั้นแตกต่างออกไปไม่เพียงแต่จะเปิดได้ตลอดทั้งปีเท่านั้นแต่วัตถุดิบสำหรับทำหม้อไฟนั้นยังหาได้ทั่วไปในท้องถิ่นอีกด้วยถ้าจะเปิดร้านหม้อไฟก็จะสะดวกกว่า หลินต้าเหวยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าความสะดวกสบายเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะมันสามารถเลียนแบบได้ง่ายใครๆก็ทำได้เป็นไปไม่ได้ที่เราจะผูกขาดตลาดเหมือนกุ้งอบน้ำมัน เจียงเสี่ยวไปยิ้มเป็นไปไม่ได้ที่กุ้งอบน้ำมันจะผูกขาดตลาดยิ่งมีร้านค้าเปิดมากขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งมีคนเลียนแบบคนที่ไม่อยากเข้าร่วมแฟรนไชส์ก็จะหันไปเปิดร้านเอง เขาเปลี่ยนน้ำเสียงและพูดต่อแต่ถึงอย่างนั้นก็ช่างเถอะครับสิ่งที่ทำกำไรได้มากที่สุดไม่ใช่การเปิดร้านแต่คือการขายเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันมากกว่า